สามสิบสามแม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้องลูกงามงามที่เด็ดลูกเพิ่นพี่น้องเนาะลูกไส้งามพี่น้องพูดน่ะเลี่ยมโตดี พี่น้องแม่ลูกแรกอยู่เนาะ
ลูกสาม
อุ้ยลูกสามบ่สดสดนี่อุ้ยสดสดอยู่พี่น้องเนาะนี่ตัวลูกตัวสามเลยพี่น้องเบิง ผมละว่าเป็นลูกแรกเบิงแม่เพิ่นพี่น้องยังสดสดอยู่ ต้นโตบ่ยุบเลยเนาะต้นโตบ่ยุบเลยนี่ลูกยังกินนมอยู่พี่น้องต้นโตยังบ่ยุบเลยแม่นี่โอ้จ่ายลูกดีจ่ายลูกงามเป็นวัวแม่พันธุ์ที่จ่ายลูกสวยพี่น้องเนาะโครงสร้างเพิ่นดีพี่น้องเบิ่งที่ละพี่น้อง โครงสร้างเพิ่นร้อยห้าสิบห้าบวกทั้งหลังพี่น้องโดยประมาณร้อยห้าสิบห้าลูกกำลังกินนมอยู่แม่บ่ยุบเลยพี่น้องบ่เบิ่งเครื่องดำหางยาวพี่น้องเนาะนั่นลูกชายเพิ่นจ่ายลูกงาม เป็นตาเลี้ยงเป็นตาต่อยอดลูกสามแล้วยังสดอยู่พี่น้องเนาะเนื้อหนังดีแสดงว่างัวตัวนี้ จ่ายลูกสุดยอดลูกผู้แล้วต่อไปลูกแม่คันผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยงได้เลยตัวนี้เนาะอ่ะ ต่อรองได้ตัว ต่อรองได้เด้พี่น้องเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางเช้ามื้อนี้คือคักพี่น้องเนาะบรรยากาศทุกสายพี่น้องเนาะลังเขาตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางมีทุกสายสายเลี้ยงสายเนื้อสายขุนพี่น้องเนาะมีทุกสายผู้ใดสนใจสายใดก็เข้ามารับชมกันบ้านสว่างงัวงามมาอาสาพาพี่พาน้องออกรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือหอยมากจากข้ามเขื่อนแจวเพื่อนใดมา หลายตัวพี่น้องเนาะมื้อนี้หลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ คู่นี้เท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ โคมนี่จักบาทโคมนี่จักบาทครับ
นี่ป่ะครับ
ครับ
ตัวนี้สามพันครับ ตัวนี้สองพัน
โอ้หนึ่งสามหนึ่งสอง
แมนแมน
สิบสามสิบสองเด้อพี่น้องเนาะเป็นงัวเนื้องัวโครงเอาไปต่อยอดสีคือดีแต่ตัวนี้เนาะอันนี้สียอดนิยมนี่พี่น้องสีมุมมุมสีขาวขัวเพิ่นเอิ้นเออสีมุมมุมสีขาวขัวสิบสอง สิบสามรวมแล้วก็ยี่สิบห้าสองตัวเนาะคันคันคันบ่แยกเอาไปน้ำกันซะยี่สิบห้าเป็นว่าต่อรองได้อันนี้ อยากซื้อแม่นเบิดบ่ยังน้ำเกินกันเบิดบ่เดี๋ยวสิไปหาเสียมากเด้ออ่ะหาเสียมากอีกทีนึงเนาะพี่น้องอันนี้อันนี้สองตัวตัวละสิบสามกับสิบสองพี่น้องมาหาเสียมากเบิ่งสายงัวโค้งสายเนื้อเพิ่นได้มากมื้อนี้อ่ะเหลือเบิดเพิ่นว่าตัวนี้ตัวผู้น้อยแม่นอยู่บ่ นี่ สองตัวพี่น้องทั้งซื้อทั้งขายตัวเสียมาก <laughs> เออเสียมาก อ่ะ ใจเย็นๆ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  ใจเย็นใจเย็น เสียมากย่างตัวบักใหญ่กับย่างพี่น้องเนาะอุ้ยหัวเพิ่นเนาะตัวผู้ก็แม่น เพิ่นกำลังต่อรอง ทั้งซื้อทั้งขายเสียมากอ่ะเดี๋ยวให้โอกาสเพิ่นซื้อเนาะพี่น้องเนาะมาต่อรองกับเพิ่นอันนี้มาเปิดคลิปกับเพิ่นเสียมากเข้า อ่ะ คู่นั่นยี่สิบห้าสองตัวอ้าวตัวนี้เท่าไหร่ คู่คู่นี้เท่า สามเอ็ด สามเอ็ดเด้อคู่นี่พี่น้องเนาะตัวละสิบห้าห้าสิบสามสิบเอ็ดพี่น้องเนาะสามสิบเอ็ดคู่นี่พี่น้องเนาะสามสิบเอ็ด นี่สามสิบเอ็ด อันนี้แม่แม่ลูกบ่หรือแม่แม่ลูกผู้เนาะเปิดจังไหน สามสิบสองแม่ลูกลูกผู้เด้อพี่น้องนี่ลูกเพิ่นพี่น้องลูกเพิ่นนี่กำลังรออยู่นี่นี่ลูกผู้สามสิบสองแม่บางใหญ่โค้งสร้างดีๆใช่ก่อ เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องบู เค เอฟ สามหนึ่งตั้นตันพี่น้องเนาะเมืองไทยเพิ่นเบิ่งต้นโตเพิ่นค่าน้ำเลี้ยงแน่ฮะ โอ้งัวแม่เฒ่ามาขายเพิ่นโอ้งัวแม่เฒ่ามาขายเพิ่นพี่น้องสามสิบสอง โอ้
มันมันงัวผม ไปหาใหญ่มัน
โอ้ อะโครงสร้างดีเนาะแม่เพิ่นเนาะโครงสร้างสูงเลยพี่น้องสูงร้อยห้าสิบ ห้าบวกลบเลยพี่น้องเนาะอ่ะ เบิดเบิดแล้วบ่ โอ้ยังพูดอีกชุดนั่นอีกเพิ่นกำลังต่อบ่ชุดนั้นหรือจังได
บ่ครับบ่
ชุดนี้เท่าไหร่นี่ชุดนี้
ตัวนั้นมันสี่พันห้าครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยโอ้
ตัวนั้นสองพันห้า
สองหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยขาวขาวสองหาคือกัน
ตัวนี้สี่ห้า
ขาวนี่หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยซ้ายเนื้อเบิดพี่น้องตัวนี้แปดพันห้าซื่อแปดพันห้าซื่อเป็นซาโลเลพี่น้องเนาะนี่คือชุดชุดนี้คืองัวเสียมากเบิดพี่น้องเนาะ เกือบสิบตัวเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
สามสี่หกห้า
สามสี่หกห้าห้อยมาจากลุ่มผูกพี่น้องเพิ่นใดงัวชุดบักใหญ่มากงัวเนื้อสายเนื้องัวโครงเบอร์นี้คันผู้ใดอยากขายงัวอยู่บ้านก็โทรมาได้เนาะเพิ่นสิไปเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มให้ราคายุติธรรมคันอยากได้งัวแบบใดก็โทรมาเบอร์นี้ได้
ครับผมครับ
อยากเลี้ยงงัวงามได้ว่าซั่นให้เพิ่นหาให้ได้เนาะอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผมอันนี้คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือ บ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพาลุยมาทางพี่มาเห็นงัวงามเพิ่นทางพี่เพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยสมาตันแต่งัวตัวนี้พี่น้องเนาะเป็นงัวแม่สาวหน่อยงามบ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกบ่พี่น้อง งามๆแนวนี้เพิ่นสิสะดวกบ่เนาะแม่สาวลูกพ่อดังนี่พี่น้องผมถ่ายทำซะก่อนเดี๋ยวจังสิขออนุญาตเพิ่นสงสัยของเพิ่นนี่อยู่ล่ะเนาะ ของนายฮ้อยบ่ แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่แม่ลูกเปิดจังไดครับผมเปิดจังได
สามสิบแปด
สามสิบแปดโอ้ยลูกสาวผู้ใดซะมาโพดแท้ เนาะเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องอุ้ยจบคักเนาะ สามสิบแปดสองตัวให้ลูกดีเนาะ
ให้ลูก
ผสมแล้ว
ผสมแล้ว
โอ้ผสมแล้วเพิ่นหวงลูกเนาะเพิ่นหวงลูกให้ลูกดีงัวหวงลูกจะจ่ายลูกดีพี่น้องเนาะอันนี้สามสิบแปดเนาะ
อืม
หรือสามสิบหกก่อน
สามสิบแปด
สามสิบแปดได้เพิ่นเปิดผู้อ่าเปิดไว้แม่ผสมไว้แล้วพี่น้องสองตัวสามหัวใจแต่ว่าลูกสาวเพิ่นพี่น้องอนาคตสุดยอดเลยพี่น้องเนาะลูกพ่อดังแน่นอนหนึ่งซีนี่จัดครับพี่น้อง เบื้องหลังเพิ่นพี่น้องเปเลดเพศ ปานแผ่นๆเนาะจ่ายลูกดีสามสิบแปดเหลือคมเดียวดูบ่ครับ
แม่นแม่น
อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น เบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์
หกหนึ่งสามหนึ่ง
หกหนึ่งสามหนึ่งผู้ใด
ไซมูนเด้ออยู่ไซมูนอยากได้ไปนำไปเอาเด้อพี่หลาย
ไส้มูล ผู้ใดอยากได้งัวงามโทรมาเบอร์นี้เลยพี่น้องเนาะคันอยากได้แบบอื่นบ่อยากได้แบบนี้ก็โทรมาเบอร์นี้มีหลายเพิ่นไปเพิ่นหาให้ได้เนาะโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผมแต่ว่าลูกสาวเพิ่นพี่น้องเด็ดขนาดเลยลูกสาวทีเด็ดสามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้ให้ลูกดีเนื้อหนังตนโตสุดยอดอีหลีพี่น้องพูดอ่ะหน้าหนาหย่นๆอยู่นี่เบิดพี่น้องเนาะ
หลาย มีหลาย แม่นหาให้ได้เด้อ
ความงามมาร่วมอยู่นี่
สามสิบแปด
คันแยกเท่าใด โอ้ให้สองหาแล้วเด้คันแยกพี่น้องเนาะตาลูกมันโอ้เคเคเลยอ่ะงานต่อพี่น้องเบิ่งงัวงามทางพี่น้องโอ้ยงัวสายเลี้ยงสายงามอยู่พี่พี่น้องเนาะเป็นงัวงามไปพี่น้องเนาะ ขออนุญาตสะดวกบ่น้องครับผมแม่ลูกกันบ่
ครับ บ่ครับเอ่ยครับน้อง
โอ้เอื้อยครับน้องเอื้อยใหญ่เท่าไหร่
ต้นนั้นห้องสองหมื่นสามครับ
สองสามเอื้อยใหญ่เพิ่นท่านมีทองแล้วบ่
บ่ครับแม่สาว
พร้อมผสมเนาะ
ครับพร้อม
แม่สาวพร้อมผสมแม่อ่าแม่สาวน้อยเด้น้องนี่
ฟันกำลังสิขึ้น
โอ้ฟันกำลังขึ้นเนาะแม่สาวน้อยเฮา
แม่สาวหน่อยหมื่นพันครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันพี่น้องหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเอื้อยกับน้องแต่ว่าน้องงามเนาะอุ้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันงัวพอเลี้ยงพี่น้องเบิ่งงามครับเป็นสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะเขาแต่งให้แล้วแม่เอื้อยเพิ่นแต่ว่าลูกเอาน้องบ่ทันแต่งเนาะเอาไปแต่งเองก็ได้พี่น้องแต่ว่าหลังนี่เปเรตเปดงามผมถ่ายอยู่สูงซื่อๆได้พี่น้องธรรมดาแล้วมันตัวใหญ่เติบอยู่ ทบทวนสองอย่างก็
สองสามครับ
สองสามกับหนึ่ง
หมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันได้พี่น้องสองแม่สาวสวยๆเพิ่นได้มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งห้าเจ็ดห้า
หนึ่งห้าเจ็ดห้าได้พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเอางัวไปเลี้ยงเอางัวงามไปเลี้ยงพี่น้องไปเขาคอกเขาฟาร์มขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม อ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวงามงัวเลี้ยงทางพี่พี่น้องเนาะ หาซื้อบ่ หาเบิ่งบ่โอ้มาหาเบิ่งแล้วเพิ่นมาแล้วที่นี่ <laughs> โอ้ยใครโทษ พูดบ่อยู่ฟังคุณบ่เพิ่นอยู่ฟังคุณอ่ะจังสิไปหาเพิ่นมาเบิ่งทางพี่ได้ขายแล้วบ่ครับ กำลังขายเพิ่นกำลังขายกันพี่น้องเนาะกำลังขายกันแน่ขายไปเท่าไหร่ตัวนี้ หมื่นกว่าบาทอุ้ยแม่ตันตันนี่หมื่นกว่าบาทเวียดเอาไปแล้วพี่น้องเอาไปเมืองเวียดแล้วตัวนี้พี่น้องเนาะหมื่นเท่าไหร่ อ่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็นหมื่นกว่าบาทได้เพิ่นขายไปแล้ว <laughs> เออเพิ่นตื่นเพิ่นตื่นเพิ่นตื่น <laughs> อ่ะเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องหมื่นกว่าบาทเพิ่นว่าเนาะ ยางลุยต่อไปพี่น้องเนาะเอาแม่ลูกกันตัวนี้แม่ลูกงามงามลูกก็งามตัวนี้เท่าใดเนาะตัวนี้เนาะเป็นแม่ลูกกัน อ่ะ นี่ก็แม่ลูกบ่ลูก เท่าไหร่ <laughs> เท่าไหร่ก็ โอ้สองหมื่นหกแม่ลูกลูกสาวงามสองหมื่นหกเบอร์เก่าได้พี่น้องเบอร์งัวงามเพิ่นตัวนั้นคือกันอันนี้สองหกเพิ่นเปิดไว้โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเนาะอันนี้แม่อาเอื้อยน้องตัวนี้แม่ลูกสองหกอันนั้นตัวหนึ่งยี่สิบสามอ่ะยี่สิบสองตัวหนึ่งสิบเอ็ดก็เป็นสอง อ่าเป็นสามกว่าพี่น้องสองตัวตัวนี้สองหกพี่น้องเนาะอ่ะนี่คือราคางัวมื้อนี้เนาะอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งัวอ่ะ มาทางพี่พี่น้องเนาะงัวงามอยู่ทางพี่พี่น้องเนาะงัวงามเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกบ่ทางพี่พี่น้องเนาะ เป็นวัวสวยงามงามอีหลีตัวนี้พี่น้องเนาะ อ่ะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องออกลุยพี่น้องเนาะคลิปนี้ ก็ มาเบิงว่าสิปิดคลิปเอือเห็นเห็นงัวซาโลเล บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ สะดวกบ่ซาโลเลใหญ่ทางพี่พี่น้องเนาะ ซาโลเล แม่ลูกอ่ะแม่ลูกซาโลเลแม่ลูกเพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นหันหลังให้อาจจะบ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะอ้าวบ่เป็นหยังอ่ะไปปิดคลิปกับตัวอื่นเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็พยายามสิหาเบิ่งทุกสายเลยพี่น้องเนาะให้พี่น้องได้รับชมกันทุกสายสายเลี้ยงสายขุนสายเนื้อเบิ่งทุกสายเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพายางพายางพี่น้องเห็นแม่ลูกตัวหนึง ลูกผู้บ่ฮู้เพิ่นสะดวกบ่โอ้ สมัยเอดีแต่ตัวนี้ <laughs> เพิ่นขายไปเท่าไหร่แล้ว โอ้ขีดเขาสองเขาใส่อ่าสัญลักษณ์ไว้สองตัวเลยโอ้เพิ่นขายไปแล้วเด้อพี่น้องตัวนี้เพิ่นขายไปแล้ว
ปันกันสักไป
ปั่นน้ำในเด้อ
รอดเมื่อยเป็นค่ารถจะหาร้อยแน่
เอาสามหารเด้อ <laughs> คันว่าปันกัน เพิ่นอยากได้เท่าไหร่
มันอยากได้สิบห้าร้อย สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแม่ลูกลูกชาย
ผมให้เก้าสิบห้าร้อย
เฮาให้เก้าสิบห้าแล้ว
หนึ่งหมื่น
ขาดกันอยู่สอง
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้า
เนาะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ขาดกันอยู่สองพันคันว่าคนละเครื่องกับสองนิดๆสองห้าร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอปรึกษาหน้าใกล้เคียงก่อนให้ให้ประชาคมกันซะก่อน
ให้ประชาคมกันก่อนว่าซั่นอันนี้เพิ่นอยากได้สองหมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อย อ่ะ เพิ่นกำลังประชาคมกัน เพิ่นก็ แม่ลูกลูกผู้ งามๆสองหมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อย เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องเนาะอ่ะให้เพิ่นต่อรองพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังต่อรองกันแม่หุ่นดียาวอาลาดยาวได้แม่เพิ่นอุ้ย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 โชคดีโชคดีโชคดี โชคดีโชคดี มันมันหวงลูกมัน มันหวงลูก นี่ล่ะหยุดนิ่งๆหยุดนิ่งๆมันหวงลูก เพิ่นกำลังต่อรอง เพิ่นกำลังต่อรอง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเพิ่นกำลังต่อรองกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงัวตันตันตัวหนึงเพิ่นสะดวกบ่เนาะตันตันตัวหนึง ตันตัน สีสันสุดยอดเลยพี่น้องเนาะเป็นงัวแม่สาวน้อยตันตัน จักบาทนอนนี่เนาะพี่น้องโอ้ยงัวงามเพิ่นแต่งเขาให้เรียบร้อยมาเบิ่งราคา เพิ่นกำลังเบิ่ง ขออนุญาตครับเปิดไว้จักบาทครับตัวนี้
เปิดได้หมื่นเก้าครับ
สิบเก้าเนาะเป็นงัวเลี้ยงเพิ่นพี่น้องสายพัฒนางัวเลี้ยงแต่งเขาให้เรียบร้อยสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ตานอกเพิ่นหลังเพิ่นยาวเด้พี่น้องน้ำไตดีแข้งขาดีเบิดสิบเก้าเพิ่นอยากได้ผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงไปต่อยอดสายพัฒนาตอบโจทย์ได้เลยตัวนี้พี่น้องต่อรองได้พี่น้องเนาะสิบเก้าสีแดงจัดจ้านน้ำไตดีน้ำไตงามๆพี่น้องน้ำไตกระชับดีแข้งขาดีมันยาว
ครับ
สูงบ่เท่าใดแต่ว่ายาวเนาะยาวดีหุ่นดีอ่ะแต่งเขาให้เรียบร้อยแล้วสิบเก้าเพิ่นอยากได้ต่อรองได้เพิ่นกำลังมักนำบ่ เพิ่นกำลังมักนำ เพิ่นให้เท่าใดแล้ว โอ้บ่ได้ให้กันอยู่มักบ่ เบิ่งซื่อๆมักแล้วเพิ่นว่ามันเป็นตาเลี้ยงมันเนื้อหนังดี อ้วนง่ายบ่จอยงัวแนวนี้เนาะสิบเก้าเพิ่นจังได๋ มักอยู่บ่ล่ะครับ มักอยู่บ่ ต่อเพิ่นคันมัก บ่สู้ราคาลดให้เพิ่นเท่าใด
ก็ให้เพิ่นให้ให้มาก่อนนะครับ
โอ้ให้มาก่อนว่าซั่นลองลองให้เบิ่งเพิ่นว่า <laughs> คันมักแล้วให้เบิ่ง
ใส่กันได้
เออ เอาไปเลี้ยง คันเพิ่นคันบ่เอาเวียดสิเอาไปก่อนเดี๋ยวนี้ <laughs> เวียดเพิ่นกำลังมาวนอยู่นี่เพิ่นเห็นงัวแนวนี้เวียดมากๆพี่น้องมันเนื้อหนังดีตนโตดีเวียดเพิ่นจะมักอ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ ได้มาตัวเดียวบ่โอ้ตัวเดียว อ่ะเพิ่นกำลังเบิ่งกัน อืมพนมไพร อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองขออนุญาตครับแม่ลูกเขาเปิดจังได
สามหมื่นสาม
สามสิบสามแม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้องลูกงามงามที่เด็ดลูกเพิ่นพี่น้องเนาะลูกไส้งามพี่น้องพูดน่ะเลี่ยมโตดี พี่น้องแม่ลูกแรกอยู่เนาะ
ลูกสาม
อุ้ยลูกสามบ่สดสดนี่อุ้ยสดสดอยู่พี่น้องเนาะ
ตัวสาม
นี่ตัวลูกตัวสามเลยพี่น้องเบิ่ง ผมละว่าเป็นลูกแรกเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องยังสดสดอยู่ ต้นโตบ่ยุบเลยเนาะ ต้นโตบ่ยุบเลยนี่ลูกยังกินนมอยู่พี่น้องต้นโตยังบ่ยุบเลยแม่นี่ โอ้จ่ายลูกดีจ่ายลูกงามเป็นวัวแม่พันธุ์ที่จ่ายลูกสวยพี่น้องเนาะโครงสร้างเพิ่นดีพี่น้องเบิ่งที่ละพี่น้อง โครงสร้างเพิ่นร้อยห้าสิบห้าบวกทั้งหลังพี่น้องโดยประมาณร้อยห้าสิบห้าลูกกำลังกินนมอยู่แม่บ่ยุบเลยพี่น้องว่าเบิ่งเครื่องดำหางยาวพี่น้องเนาะนั่นลูกชายเพิ่นจ่ายลูกงาม เป็นตาเลี้ยงเป็นตาต่อยอดลูกสามแล้วยังสดอยู่พี่น้องเนาะเนื้อหนังดีแสดงว่างัวตัวนี้ จ่ายลูกสุดยอดลูกผู้แล้วต่อไปลูกแม่คันผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยงได้เลยตัวนี้เนาะอ่ะ ต่อรองได้ตัว
แม่น
ต่อรองได้เด้พี่น้องเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้า
เก้าเก้าหกเจ็ด
เก้าเก้าหกเจ็ดเด้อพี่น้องเพิ่นมาจากไสก่อนเลย มาหาชนะชัยงัวงามครับพี่น้องเนาะบักผูหน่อยงามงามเอาไปเลี้ยงจักหน่อยบ่โดนดอกพี่น้องได้ขาย รับรองหมื่นขึ้นตาลูกเพิ่นพี่น้องมันโตงามโตใหญ่เป็นตาอ้วนเร็วใหญ่เร็วเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมเอาทบทวนราคากันหน่อยลืมสาม
สามหมื่นสามเปิดราคาต่อรองได้
สามหมื่นสามพันเด้อพี่น้องเด้อต่อรองได้เด้อพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงัวงามตามพี่น้อง งัวแม่สาวหน่อยงามพี่น้องเนาะ วัวงามสายเลี้ยง นี่จำงามแม่สาวหน่อย สามแม่สาวหน่อย มาเบิ่งงัวงามเพิ่นพี่น้อง สามตัว ขออนุญาตถ่ายทำสะดวกบ่เนาะครับผมเปิดไล่ได้ยังไงครับ
ตัวละหมื่นสาม
ตัวละสิบสามเนาะแม่สาวหน่อยงาม ตัวหนึ่งแต่งเขาตัวหนึ่งเขาธรรมชาติหรือธรรมชาติเบิดบ่ โอ้ธรรมชาติทั้งสองเลยพี่น้องธรรมชาติทั้งสองตัวละสิบสามเป็นแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องเนาะต้นโตดีน้ำไตดีแข้งขาดีเบิดพี่น้องน้ำไตกระชับดีดีอ่าสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกทั้งสองตัว มีคนมามักนำอยู่บ่
มักอยู่ครับเพิ่นนั่นให้ตัวละ
เพิ่นให้ตัวละ
หมื่นสอง
หมื่นสองกำลังห่วยบ่ได้กันเนาะ
ขายบ่ได้กัน
เพิ่นอยากได้สิบสามมาให้สิบสองนิดเดียวตัวละ
ครับ
กำลังกำลังสิได้กัน <laughs> โอเค
บ่ได้กำไรได้แต่ทุนมัน
มันบ่ได้กำไรได้แต่ทุนมันบ่เอาเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรคันสันทาผู้ทั้งบ้านนั่น
อ่า มันบ่มีโทรศัพท์
มาจากไสหึ
อำนาจเจริญครับ
โอ้อำนาจเจริญเสียดายเพิ่นมีเบอร์โทรสิบสามเด้อพี่น้องตัวละสิบสามอ้าว
โทรศัพท์มันมุดน้ำดูพวก
มันหมานเด้อขอบคุณหลายๆเพิ่นคันผู้ใดอยากเลี้ยงงัวนี่น่าสนเลยพี่น้องมันงัวงามเนาะอ่ะ เพิ่นกำลังต่อรองบ่ เฮาอยากได้เท่าใด
สองพันห้า
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเพิ่นให้เท่าใด
เพิ่นบ่ทันได้ให้
โอ้เพิ่นบ่ได้ให้ <laughs> ซื้อไปเลี้ยงบ่ครับโอ้ซื้อไปบ้านใด โอ้สแนนคุ้มเงินเฮาใกล้ๆนี่เนาะ สิบสองห้าร้อยงัวไปตาเลี้ยงเนาะ ต่อรองเอาเพิ่นใจดีอยู่ดอก สิบสองห้าร้อยหมื่นสองห้าร้อยอืมเพิ่นได้งัวงามมาทุกทุกนัด อ่ะ มันหมานเด้อครับเด้ออ่าสิบสองห้าร้อยเพิ่นกำลังมักนำพี่น้องเนาะ นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายงัว อ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเอาคลิปนี้ประมาณนี้ก็นะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามพอจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยเจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ